7 อาหารกินแล้วเลือดสะอาดนะคะ จะเป็นการช่วยในการล้างพิษในร่างกายทำให้ไม่เจ็บป่วยนะคะ ไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะ ทีนี้การรักษาสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ นะคะ การล้างพิษและการชำระเลือดก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการดูแลสุขภาพโดยรวม เลือดที่สะอาดนะคะ จะส่งผลทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิต ความสัมพันธ์ระหว่างอาหารกับสุขภาพเลือดนั้นไม่สามารถมองข้ามได้เลยนะคะ นอกจากที่กล่าวกันว่าอาหารบางชนิดมีคุณสมบัติในการชำระล้างเลือดแล้ว ซึ่งอาจช่วยในกระบวนการล้างพิษ เรามาดูกันว่าอาหารที่มีศักยภาพในการชำระเลือดนะคะ ล้างพิษในเลือดมีอะไรบ้าง แนะนำ7อย่างนะคะ อันที่1ก็คือกระเทียม รู้จักใช่ไหมกระเทียม เพราะว่ากระเทียมประกอบด้วยสารประกอบกำมะถันอย่างอันซิลินนะคะ จะเปลี่ยนกระเทียมให้เป็นตัวทำความสะอาดเลือดที่มีประสิทธิภาพขึ้นนะคะ มีสารประกอบกำมะถันอย่างอัลลิซินนะคะ เปลี่ยนกระเทียมให้เป็นตัวทำความสะอาดเลือด เปลี่ยนกระเทียมให้เป็นตัวทำความสะอาดเลือดให้มีประสิทธิภาพนะคะ และอาจช่วยปกป้องตับจากสารพิษ มีคุณสมบัติด้านจุลินทรีย์ที่อาจช่วยชำระเลือดนะคะ ซึ่ง มีการกล่าวว่า ช่วยกำจัดแบคทีเรียที่เป็นอันตรายประเภทปรสิตและไวรัสในลำไส้นะคะ ทีนี้การที่เราจะรับประทานก็โดยการบด การเคี้ยว เคี้ยว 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 หรือหั่นกระเทียมสดแล้วทานกับน้ำเปล่า วิธีนี้จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอัลลิซิน หรือจะใส่กระเทียมสับหรือกระเทียมบดลงในสลัดซุปแกงหรือในอาหารนะคะ ประเภทที่2เรามาดูประเภทผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งหรือผักชีนะคะ ซึ่งอุดมไปด้วยคลอโรฟิล มีประโยชน์ต่อการล้างพิษยังไง จะช่วยกำจัดปรอทและโลหะหนักอื่นๆออกจากเลือดนะคะ โดยใช้คุณสมบัติคีเลตของผักชี ช่วยลดการอักเสบด้วยคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระนะคะ ส่วนวิธีรับประทานผักชี ก็สับผักชีสดลงในสลัดซุปแกงหรือนาโซ่นะคะ หรือจะปั่นผักชีฝรั่งลง ในอาหารในสมูทตี้หรือน้ำผลไม้ผสมผสานกับผลไม้และผักชนิดอื่นๆนะคะ ก็รับประทานโดยทั่วไปนะคะ ประเภทที่3ก็ว่า บีทรูท ด้วยสารต้านอนุมูล อิสระ ทีนี้มีประโยชน์ต่อการล้างพิษก็คือ จะช่วยบำรุงสุขภาพตับด้วยคุณสมบัติปกป้องตับนะคะ ช่วยล้างพิษในเลือด เพราะว่าอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและฟิโตนิวเทรียนนะคะ ส่วนการจะทานก็อาจจะทานทำเป็นน้ำนะคะ ปั่นหัวบีทรูทกับน้ำผลไม้หรือผักชนิดอื่นๆทำเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ หรือนำไปย่างต้มหรือซุปนะคะ ใส่ในซุปสลัดหรือของดองนะคะ แล้วแต่จะทานนะคะ ก็นำไปประกอบเป็นอาหาร ประเภทที่ 4 ก็คือขมิ้นชัน ขมิ้นชัน เครื่องเทศสีทองนะคะ เคอร์คูมิน ซึ่งเชื่อกันว่ามีคุณสมบัติในการล้างพิษ ทีนี้ประโยชน์ต่อการล้างพิษยังไง ก็ช่วยกระตุ้นเอนไซม์ที่ช่วยล้างพิษในร่างกาย ช่วยชำระเลือดโดยกำจัดสารพิษที่เป็นอันตรายออกไปนะคะ ส่วนการรับประทานก็อาจจะเป็นชงชาขมิ้นชันผสมกับพริกไทยดำนะคะ เพื่อเพิ่มการดูดซึมได้ หรือใส่ผงขมิ้นชันลงในแกงซุปนะคะ กับข้าวเพื่อเพิ่มรสชาติหรือในแกงส้มนะคะ ปกติคนภาคใต้เขาก็ใช้ขมิ้นผสมในแกงส้มเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ ทำเป็นอาหาร ประเภทที่ 5 ก็พริกป่นคาเยนนะ อุดมไปด้วยสารแคปไซซิน ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยชำระเลือดและขับสารพิษออกจากร่างกาย ประโยชน์ต่อการล้างพิษก็คือช่วยปกป้องตับและอวัยวะอื่นๆจากไหน จากสารพิษ ส่วนวิธีการรับประทานก็ช่วยเพิ่มรสเผ็ดให้กับอาหาร โดยใส่พริกป่นคาเยนลงในซุปหรือในซอสต่างๆนะคะ ในอาหารที่เราทาน ทานพริกป่นแบบเสริมอาหาร แต่ควรปรึกษาแพทย์และเภสัชกรก่อนรับประทานนะคะ ถ้าจะทานแบบอาหารเสริม ประเภทที่ 6 ก็คือมะนาว มะนาวลูกกลมๆรสชาติเปรี้ยว หวังว่าทุกคนคงรู้จักกันดี เป็นตัวช่วยล้างพิษตามธรรมชาติ กระตุ้นการสร้างเอนไซม์ในตับเพื่อกำจัดพิษออกจากเลือดนะคะ มีประโยชน์ต่อการล้างพิษก็คือ ไปกระตุ้นการทำงานของตับ โดยกระตุ้นการสร้างเอนไซม์ที่ช่วยล้างพิษ ปรับสมดุลค่า pH ของร่างกาย ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพของอะไร ของลำไส้ วิธีการรับประทานก็จะดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆขณะท้องว่างนะคะ หรือจะใช้ปรุงในอาหารนะคะ ต่อไปประเภทที่ 7 ก็คือน้ำเปล่า น้ำเปล่าใครไม่รู้จักน้ำบ้าง ใครไม่รู้จักน้ำเปล่าบ้าง น้ำเปล่าเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของชีวิต ช่วยสนับสนุนการล้างพิษร่างกายนะคะ โดยตรง โดยควบคุมค่า pH ของเลือดและขับสารพิษออกมา ทีนี้ประโยชน์ในการล้างพิษก็คือควบคุมค่า pH ของเลือด รักษาความหนืดของเลือดให้เป็นปกติ ขับสารพิษออกจากร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนการจะรับประทานก็ดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อย 8 แก้วต่อวันหรือตามความต้องการของร่างกาย ดื่มน้ำเปล่าเป็นประจำตลอดทั้งวันโดยไม่ต้องรอให้เรารู้สึกกระหายน้ำนะคะ และเลือกดื่มน้ำสะอาดปราศจากสารปนเปื้อนนะคะ แนะนำไว้เลย 7 ชนิดนะคะ อาหาร 7 ชนิด ที่ช่วยทำให้เลือดสะอาดนะคะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ติดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ